ทุกคนเราเห็น ปลาสวาย น่าจะใช่นะเออใช่ใช่ เนี่ยเห็นไหมรอยโคตรเนียนเลย โอ้ย เรียบร้อยครับ วิ่งเลยนรูน โทรตามนรูนด่วนโอ้ยโอ้ยดูมันลากนรูนรับสายเร็วนรูน มาซ้ำปลาสวายให้หน่อยเร็ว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 
ที่ไหนอ่ะ
ตรงสามแยกตรงร้านก๋วยเตี๋ยว ตรงบ้านน้า
โอเคโอเค
ครับครับครับโอ้โห คือเราต้องเบรกก่อนนะเนี่ยกว่านรูนจะมาโอ้โห ดูดิดูตัวดิโคตรเนียนทุกคน เฮ้ย โอ้ย ใช่ครับ สวายครับโทรตามพวกแล้วครับ <laughs> ให้พวกมาซ้ำให้
ไม่ยิงแม่น
<laughs> ชินแล้วยิงบ่อย เปิดเบรกหวานเล่นเลยอ่ะ เบรกหนักไม่ได้อ่ะเดี๋ยวหนี อุ้ยเล้าใจเล้าใจอู้เสียงเบรกนุ่นไป โอ้โหนุ่นไป แต่ทุกคนเวลาเยอะอ่ะเวลาถ้าสมมติว่าเวลาปลาวิ่งแรงอ่ะอย่าเอามือมาลองแบบผมนะถ้าไม่ได้ใส่ถุงมือ อันนี้ผมหาจังหวะดูจังหวะมันอยู่นะว่าจังหวะมันจะลากมันจะอะไรยังไง คอยระวังอยู่ เนี่ยเห็นนะมันจะมีจังหวะจนช่วงจะพุ่งนะผมรีบปล่อยเลย อย่าไปฝืนมันนะอย่าเอามือไปลอง เดี๋ยวแหกทุกคน นี่เราก็รอนะรูนอย่างเดียวเลย เรายกไม่ได้แน่ครับอันเดียวเนี่ยคนเดียวเนี่ย ทำไปมันจะออกสามแยกว่ะ จะออกสามแยก ออกสามแยก โอเคกลับมาใส่เหมือนเดิม ตัวประมาณ2 โลได้นะครับ2 โลนิดๆ โอ้ยดูไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยดูมันดูมันดูมัน นี่ผมเปิดเบรกอ่อน ไว้เยอะเลยนะ ไม่อยากจะไปฝืนอะ ฝืนไม่ได้ครับฝืนนี่ขาดเดี๋ยว ไม่ขาดก็หลุดอะ สายเปื่อยด้วยเห็นไหมมีรอยสายเปื่อยสายเป็นขุย อันนี้มันถามว่ามันยอมไหมมันยอมแล้วล่ะโอ้ยออกมาเลาะมาผ่านมา 2-3 คลองมาเจอแม่งอยู่คลองหลอดเล็กปะโถ เรากำลังขี่ล้อหาเลยอ่ะ จังหวะรอนะลูนนะเราก็มาสวัสดีท่านผู้ชมกันก่อนดีกว่านะครับก็ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้อยร้อยอสูรนะครับ โอ้โหปลาตัวแรกขี่รถเลาะหายังไม่ทันเปิดคลิปเลยซัดแล้ว เนี่ย รอนะครับรอนะลูนอย่างเดียวเลยเข้ามาวันนี้กะจะมาหาปลานิล แต่มาเจอสวายก่อน ตอนแรกผมไม่คิดว่าสวายจะขึ้นแล้วผมนึกว่ามันฟื้นแล้ว เฮ้ยอยู่ดีตัวนี้หลงมาจากคลองเล็กได้ไงก็ไม่รู้ คลองทับช้างล่างนะครับคลองหลอดเล็ก อยู่ดีโผล่ขึ้นมา ว่ายแบบเนียนๆเลยผมก็ซัดนะ จอดอะแล้วตอนเนี้ยเรายกไม่ขึ้น ต้องรอ ทุกคน นู่นวงน้ำมีขึ้นอีกตัวหนึ่งเว้ย มีขึ้นอีกเฮ้ยจะว่ายออกสามแยกเมื่อกี้มันหมุนหัวไปสามแยก เดี๋ยวนะโทรซ้ำก่อน นะรูนถึงไหนแล้ว
จะถึงแล้วครับ
มีมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียว
โอ้โหแล้วเอาขึ้นได้ยังเนี่ย
ยังผมรอนะอยู่เนี่ยเมื่อกี้ก็ขึ้นมาอีกตัวนึงน่ะตรงสามแยกอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
ครับครับ ใกล้ถึงแล้วนะรุนใกล้ถึงแล้วทุกคน เข้าเต็มอยู่ครับเงี้ยมันทะลุไปอยู่แต่ไม่กล้าดึงขึ้น เฮ้ยนรุนกูมาแล้ว โอ้ยรอตั้งนาน โอ้ยเยี่ยพอนรุนมามันมีแรง พอนรุนมามันขึ้น มันสู้เลย
ไม่โดดลงไปจับละ
โอ้ย ดูดิเนียนไหมล่ะ เนี่ย โอ้ยยังไม่ได้ยัง
ลอยเนียนเหรอ
ใช่
น็อกเยอะปะล่ะ
ตอนนี้เห็นสองตัวนะตรงสามแยกตัวหนึ่งขึ้นสองรอบตอนแรกมันขึ้นในนี้นี่ขึ้นตรงในสามแยกนี่แล้วก็ไปขึ้นด้านนอกอีกทีหนึ่ง แล้วก็ไม่เห็นอีกเลย งงอ่ะเข้ามาอยู่ดีเจอเฉย
เออมันชอบน็อก
เค
ไม่โดน
โดนดิ เข้าสันเลย เคทุกคน
ได้ปะเอาถุงมือปะล่ะ
โอ้โหหนักใช้ได้เนี่ย เฮ้ยทำไมตัวมันหนักจังวะ
โอ้โหผมว่าเดี๋ยวขาด อันนี้ยาสวิงมา
สวิงอยู่ไหน มีปะ บ้านนรุนเขาอยู่ตรงนี้ด้วยใกล้ๆสบาย เดี๋ยวเอาสวิงมาช้อนยกขึ้น <laughs> มีพวกยิงปลาอยู่คนหนึ่งนะผ่านเราไป ไม่วนมาถามเราสักคำเลยว่าพี่ช่วยไหมอะไรไหม พวกหันมามองแล้วก็ขี่ปลายดิ่งเลย โถ เดี๋ยวตาแล้วก็กวาดแกว่งตัวนี้ยังเอาขึ้นไม่ได้เลยกวาดแกว่งหายแล้ว <laughs> สวิงหัวหลุดอีกปะเนี่ย
ใช่
โอ้โห ดูสวิงดิ
ขาด
อะไรขาด
สวิง
สวิงขาด โอ้โหแต่ละอัน
เปื่อยแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ย มันเข้าไปไงวะ เฮ้ย
นั่นแหละช้อนเลยนั่นแหละ ช้อนแล้วก็เอาออกมาก่อน
เขียนไม่เข้าคีบด้วยนะ ไอ้สัตว์เอ้ยสวิง ฮะ
เอา
เข้าไงของมัน
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
มันไม่อยากไหลเปล่า
เดี๋ยวเราต้องช่วยยก
นี่ ดีนะเข้าเงี้ยง
โอ้แจ๋วเลย เคได้แล้วโว้ยหูใหญ่ว่ะไม่ใช่2 โลเหี้ย ว่าอยู่ทำไมมันยกไม่ขึ้น
มีสีฮะ
อุ้ยนึกว่ามันตัวจะเล็ก
ตรงนี้ที่ได้แต่ซื้อเกินไป
นี่ของน้าตอนนี้
อ๋อของกูจมอีกแล้ว
ต้องมาต่อสายใหม่ทุกคนพอดีเลยได้จังหวะทำให้ FC พอดีนะเขาขอมานานแล้วเราไม่ได้จัดให้สักทีนะวิธีการเข้าสายท้ายลูกดอกก็จะเนี่ยเป็นเส้นตรงๆอย่างเงี้ย ทบมันลงมา ยาวหน่อยนะ แล้วก็จับมันม้วนทัก2 รอบ เนี่ยจับม้วนอย่างเงี้ย2 รอบ1 รอบ รอบ2โอเคแล้วก็ จับปมบนไว้แล้วดึง ฟึบเป็นปมสั้นนะครับทำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะปมแรก ทีนี้จะมาทำปม2กันเราก็ลูดลงมาให้มัน ลงมาแถบล่างหน่อย
น้าทำอะไรอ่ะ
<laughs> เนี่ย2 ทบเหมือนกันทุกคน2 ทบ3 ทบแล้วแต่คนชอบ ฟึบแล้วก็ดึงลูดลงมา ดึงลูดอย่างนี้เสร็จปุ๊บมันจะเป็นห่วงกลางอย่างนี้นะทุกคนเห็นไหม มันจะมีรูตรงกลาง เป็นปมหัวท้ายนะครับไอ้ส่วนเกินนี่เราไม่ใช้เราตัดออกเล็มเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะให้มันสั้นๆมันจะได้ไม่เกะกะนะ ทีนี้เวลาเราเข้าห่วงด้านท้ายเราจะเอานิ้วสองข้างเนี่ยนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เนี่ยสอดเข้ารูกลาง เห็นไหม เป็นลักษณะแบบนี้แล้วเราจับตรง ตัวปมล่างไว้ นะวิธีง่ายที่สุดแล้วก็ม้วนมัน พับมันลงรูดให้เป็นห่วงอีกหนึ่งห่วงอย่างนี้ เนี่ย นะครับลูกดอกที่เราจับไว้ จับลูกดอกให้ทิ่มหัวลง แล้วสอดเข้า นะแล้วก็นิ้วนี้จับเชือกอีกตัวนึงไว้เห็นไหม แล้วปล่อยลูดดึงแค่นี้เรียบร้อยนะครับ ง่ายๆ